ก็ขอบคุณจากัวกับแฟกบั้งไฟนะครับ ถึงใจจะไม่นิ่งแต่ก็ร้อนแรงอย่างดุจเปลวบั้งไฟนะครับ
นี่สินะคะที่มาของคำว่าเชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นในสิ่งที่เชื่อ
แล้วคุณมินนี่คุณเชื่อในบั้งไฟหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ้ย ก็งั้นนี่ก็เป็นบั้งไฟพญานาคก็นับเป็นหนึ่งในประเพณีที่มีความสวยงาม และเป็นประเพณีท้องถิ่นของไทย เป็นประเพณีแห่งแดนอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็งั้นเราไปคนต่อไปเลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปคนต่อไป ผมลืมพูดกฎในการฟังนะครับ ผมก็มีกฎอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อที่ขอให้ผู้ฟังทุกคนช่วยกันร่วมมือทำตามครับ เอ่อข้อแรกก็คือผมขอความร่วมมืองดทำเสียงหรือเดินไปมารบกวนระหว่างที่ speaker กำลังพูดนะครับ ข้อสองก็จะเป็นช่วยปิดการแจ้งเตือนของโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรนะครับ ใครที่คิดว่ายังไม่ปิดก็สามารถเช็คดูได้ครับ ข้อสามก็จะเป็นการใช้แฟลชเวลาถ่ายรูปครับ แสงสปอตไลท์มันก็แยงตาแล้วแฟลชมันก็แยงเข้าไปอีกครับ ข้อสี่ก็น่าจะเป็น ผมจำข้อสี่กับข้อห้าไม่ได้น่าจะข้อห้าครับ งั้นไม่เป็นไรเราไปคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ขอเชิญพบกับพาลีนกับหัวข้อความปราณีตสวยงามจากเครื่องจักสานแห่งแม่น้ำโขง พาลีนเด็กสนใจงานครับ จะพาทุกคนไปสำรวจกระติบของหมู่บ้านท่าท่าหลงอันโด่งดังหนึ่งเดียวแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่ใครๆก็บอกว่าถ้าพูดถึงกระติบข้าวเหนียวต้องที่นี่เท่านั้น ขอเชิญพบกับพาลีนครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ